สวัสดีและก็ทักทายเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์และก็ชาว Facebook ทุกท่านนะคะ คลิปนี้น้ำฝนก็เข้ามาในสวนพริกนะคะสวนพริกกะเหรี่ยงหรือว่าพริกส้มนะคะ ส้มอินโดนะคะ พริกนี้จะเผ็ดมากเลยค่ะ แล้วก็เปลือกเขาจะหนานะคะ เพื่อนๆมีไว้ในครัวเรือนกันหรือยังคะ มีใครปลูกไว้ในครัวเรือนบ้างคะ พริกกะเหรี่ยงหรือว่าพริกส้มนะคะ รสชาติเผ็ดมากเลยค่ะ แต่ก็ของเขาจะมีกลิ่นหอมนะคะ จะไม่เหม็นเขียวนะคะ อร่อยค่ะ รสชาติเผ็ดของเขานะคะ อร่อยแบบไหน อร่อยอย่างไรก็อร่อยเหมือนกับพริกนั่นเลยค่ะ เพื่อนๆคงจะรู้จักกันดีนะคะ ต้นข้างหลังนะคะ นี่คือต้นพริกจ้าขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามารับชมแล้วเราก็มาดูกันเลยค่ะ พริกที่น้ำฝนพูดเมื่อกี้นะคะ นี่คือต้นพริกที่ยืนอยู่ข้างหลังเมื่อสักครู่ค่ะ นี่คือเป็นพริกกะเหรี่ยงหรือพริกส้มพริกจินดาไม่ใช่นะคะพริกกะเหรี่ยงหรือว่าพริกส้มพริกอินโดนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเปลือกหนานะคะ แต่ตอนนี้ลูกสุกก็เก็บไปแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ชมแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ ลูกดกไหม ดกมากๆนะลูกดกไหมคะ เห็นไหม ดกจริงๆด้วยไม่ใช่พูดเล่นนะคะ พริกส้มนะคะ หรือว่าพริกอินโดหรือพริกกะเหรี่ยงนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีลูกสุกนะคะ ให้เพื่อนๆชมกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกคนก็ชอบกินกันอยู่แล้วในครัวเรือนแต่ละครัวเรือนก็ต้องมีพริกใช่ไหมคะ ถูกต้องนะคะ พริกก็มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์มากๆด้วยค่ะ ไม่มีใครหรอกนะคะที่ไม่เคยได้กินพริกนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้น้ำฝนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ รู้สึกว่าเหนื่อยเหงื่อไหลเห็นไหมเหงื่อไหลค่ะ เห็นไหมคะ เหนื่อยเหงื่อไหลเลยค่ะ ขนาดว่าไม่มีแดดนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีจ้า